ทองนี่ไง
มึงต้องแตก
กินหน้ามึง
โอ้ย
แต่กูหมัด
ฆ่าเพื่อนบ่อยเกินไปปลดล็อก skin ทองกู
แหม
ไอ้ควายอาวุธกู ไม่มีอาวุธอะไรเหี้ย
ตัวเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เดินหา
ทอไง ทอ
ทออะไรถือลูก
เตะแม่
กระดอก
แก้ว
งเลย
โอ้ย
อ้าวเครื่องมันนี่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 
ไอ้ควาย
เออ
บวก
ชวิงชวิง
นี่ไงขอสายฟ้า
ฟัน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 
ไงกระเทาะกระเทาะ
เออ มึงได้ทำไมคอมโบพวก
ปรงปรง
ปล่อยเงาไปตี
มึงเยอะจังวะ
นี่ไงเอ้ย
อ้า
นี่ไงอ๋อ
เอาเฮ้ยดูผิดตัว
นี่นี่ ปล่อยเงาไปตีตี
อ๋ออ๋ออ๋อ
เล่นกันไปเล่นกันไป
ไง
ฟันฟันฟัน
เทพเจ้าสายฟ้า
ฟันฟันฟัน
มึงมึงต้องเอ้ย
อุ้ย เอ้ย
เอ้ย
อ้าวเจอท่านี้เทพเจ้าสายฟ้าอ๋อ
มั่ว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไม่โดนกูได้ของหนักแล้ว
เออ
โอ้ย
เออ
มึงด้วย
อ้า
โคตรควาย
เหี้ย
เอ้ยอย่าไปได้วุฒิ
เออ
เก็บเองไอ้เหี้ยมีสัต่ว์
นี ควายกูได้แล้วไอ้โง่
คุยเลยอ่ะคุย คุยเลยอ่ะ
โอ๊ย
เอ้ยเอ้ย
คุยเลยอ่ะ
โอ๊ย นี่ไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยิบ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เออ
เกี่ยวคอ เกี่ยวคอโอ๊ย
ตีไง สายฟ้าฟาดฟาด
เกี่ยวคอ นี่ฟาดฟาด
โอ้ย เออ
เหี้ย
เฮ้ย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 นี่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 
เอาโอ้
นี่เกี่ยวคอเกี่ยวคอ
ชุลมุนชุลมุนชุลมุน
เกี่ยวคอ เกี่ยวคอ
เออ
นี่นี่อะไร
โอ้ย เอ้ย
นก
อ้า
เอ้ย เกี่ยวคอ
เฮ้ย
เกี่ยวเกี่ยว
อ๋อ เดี๋ยว
พวกมึง ทับกูเหรอ กูมือเปล่า กูมือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอุ้ยอุ้ย
นี่นี่ลงไป
โอ้ย ยังยังยัง
อุ้ย
หลังมาหลังมากูอยู่นี่
ต่อ
เฮ้ยเกี่ยวคอ
หน้ามึงอ่ะ
ใครเลือกด่านวะอย่าให้รู้นะ
เดี๋ยวเด็ ส่งไปสัก โอ้ยเฮียไม่โดน โดนแน่
อ้า
อ๋อ
เอาใครดีเอาใครดีนะ
อย่าไปล่วงกูอย่าไปล่วง
เออ
โอ้ย
ไอ้ควาย
เออ ไม่ได้เล่นกันพอดี
อ๋อสายฟ้า
เล่นดาบเว้ย
สายฟ้าโอ้ย
เออ
นี่ให้พี่เกี่ยวคอหน่อย เกี่ยว
เออเออเจ็บตาย
ฟาดฟาดฟาด
เออ
อุ้ย
เออ
แต่เด้
เออ แล้วกูจะไปไหนเนี่ย
เกี่ยวเฮ้ยจุ๊บหลบฟัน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 หลบ
จุ๊บปุ๊บอ่ะ
เอาไปครับ
ตูมตูมตูม
<laughs> ชุลมุนชุลมุนชุลมุนวุ่นวาย
เฮ้ยเหี้ย เกี่ยวคอ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวคนเลือดเหลือสองเซฟเหรอ
เออมึงเซฟเหรอ
อ้า เออ
เอื้อ
อ้าไม่แตก
เกี่ยวคอ เกี่ยวเอื้อ
เกี่ยวเกี่ยว
เหี้ยเลือดแดง
เออ เอาเ
เฮ้ย
อ๋อ
อารอดได้ไงวะ
ส่งเพราะ
เฮ้ย
แทงคอ
นี่ไง
ไอ้ควายเอ้ย
เอ้ย เอาเฮ้ย รอดกูต้องรอด อ้ากูไม่รอด ไม่
<laughs> อย่าดูอย่าดูแย่
มือเปล่าเปล่า
อ้าวท้ากูมือเปล่า
มามือเปล่าวะมือเปล่าวะ
นี่ไง
มึงโยนดิไอ้เหี้ย
เอา เอา
อ๋อ
เอาเอาเอาเ
เอาเอาเอา
อ๋อชนะง่ายงี้เลยเหรอ
อา
เหี้ยแล้ว
<laughs> ชนะง่ายงี้เลยเหรอ
What the fuck
เอา
ไอ้เหี้ยกูจะชนะมันก็ง่ายอย่างงี้เลย
นี่ไงไอเฟอร์แม่งไม่
แลนดอ
ลิ้น
เกี่ยว
น่าต้องแรนดอมด่าก็ต้องแรนดอม
แลนดอม
อีกแล้วเหรอ
ไอ้ควาย
เออ <laughs> ด่านกูไอ้ควายด่านกู
ไอ้เหี้ย โดนกูเด้งกูจะฆ่ามึง
มึงกูทำตัวนี้กูทำเฮียอะไรได้ยังไม่รู้เลย
กาแฟบ้านพี่แรงน้อง
เออ
โอ้ย
มึงเห็นไหมนะใครได้อาวุธอะ
กาแฟบ้านพี่แรงไงน้อง
โอ้ยไอเฮียพวกมึงได้อาวุธกันแล้วอะ
นี่ไง กาแฟบ้านพี่แรงไงน้อง ไอ้น้อง
เออ
แรงขนาดไหนเชียวพี่ชาย
ไม่
เกือก โอ้ยไม่ได้เล่นกันพอดีโอ้ย
งูบ้านพี่มันพิษแยงแยงไอ้น้อง
แม่งโคตรไกลอ่ะ
แยงแยง
อ้าวได้ดิได้ดิ
นี่ แรง
ไอ้
เออ
โอ้เชี่ย
แรงไอ้น้อง นี่
ป่วยเลยล่ะ
หลอก มันต้องมีคนโดนแล้วแหละ
แล้วก็เหมือนตาได้แกะโดนหน้าตัวเอง
เอา
<laughs>
แรงน้อง
โอ้ย
กาแฟบ้านพี่มันแรงไอ้น้อง
เออ เออ
แรงเลยล่ะ
เออเฮ้ยเออ
ฟาด อุ้ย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 
ขนาดไหนไอ้น้อง เหี้ย
เออ
โอ้
ฟันฟัน
เอาเอาเฮ้ย แล้วทำไมกูตก เอาเฮียทำไมกูไม่ไปทางนู้นดิไม่
นี่ เป็นนกเป็นนก
เนี่ยลงมาส่งพร้อมไหมหลัง
เออ
โอ้ยเหี้ย
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
โอ้ยยังยัง
อ่ายังกูต้องให้มึงลง
กูยังไม่รู้ตัวเฮียนี่ทำอะไรได้
ไอ้ควาย
นี่ไง
ลอง
บ้านพี่มันแรงน้อง
ต้องลุมไปเจก่อนไหม
กาแฟบ้านพี่มันแรงน้อง
อ่าเป็นเฮียอะไรของกู เออไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นกันพอดี
อ๋อ เคี้ยว
อุ้ยอุ้ย
เคี้ยว เคี้ยว
โอ้ย
ไอสัตว์เอ้ยเด้
เออ
เคี้ยว
โอ้ย
เคี้ยว
โอ้ย
อืม
ไม่โดนอ้า
โดน
มึงเข้ามานะไอ้สัตว์อย่าเข้ามานะเพราะกู
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
ไอ้หลัง
เอากูอยู่อยู่ด้วยละ
อ้าวกูจะหลบมึงแล้วกูจะโดนบ้าเออ
ตายหลบหลบหลบฟัน
ร้อย
ฟันฟันฟัน
หมัดไปสัตว์
หมัดที่อะไรวุนี่แหละ
อ๋อ
นี่นี่เกี่ยวแม่งลงไป
ไม่ได้เล่น
ได้ดิได้ได้เคี้ยว
ไอ้สองคนนี้อีกแล้วเหรอ
ไอ้ควาย
นี่ลงไปกาแฟบ้านพี่มันแรงเนี่ยเอายังไม่โดน
แรงอะไรมึงอะไรมึงอย่าเอ๋ยอย่าเอ๋ย กูไม่ไหวเลยไอ้เหี้ยเห็นหน้ากูเลยอยากซัดลวก
เกี่ยวแม่งเลย
อ้าวอ้าว
เฮ้ย
หยง
ไอ้คุยหลบ
เอ้ย
งูงูฉก
กาแฟบ้านพี่มันแรงนะน้อง
ควาย
แรงมากเลยนะน้อง
ฉกแม่งไงเนาะ
เกี่ยวแม่ง
กูเกลียด
ไอ้
เกี่ยว
ตัวไอ้เจว่ะ
ควาย
นี่เกี่ยวเกี่ยว
อ๋อ
เฮียกูแม่ง skill โคตรไก่
โอ้ย โอ้ย
กูแหละปั่นไปมันแรงไอ้น้อง
แม่งเล่นไม่เกลียด
มันแรงไอ้น้อง เกี่ยวแม่ง
เอ้ยมึงเล่นไม่เกลียดกูเหรอ
ไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติ
ได้ได้กูบอกเลยได้
เฮ้ยเลือดแดงว่ะเลือดแดง
ไม่อาวุธด้วยกูไม่อาวุธ เฮ้ย
กูไม่ให้เกียรติ
เฮ้ย เอา
ไม่ให้เกียรติกูไอ้สัตว์
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
ไม่ให้เกียรติกูไอ้สัตว์ มึงไม่เกียรติกูเหรอ มึงไม่ให้เกียรติกูเหรอ
เฮ้ย
นี่ไง หลบไป
กูเล่นได้เกลียดแล้วอ่ะทำไมอ่ะโอ้ย
นี่ไง
ยังมือเปล่าจริงเหรอ
นี่ไง นี่นี่ไงนี่ไง
เออ เชื่อ
เยี่ยมือเปล่าแต่เฮ้ย
มัด ขจัดคนติดยาเอาไอ้เหี้ย
เอาวุธสักทีว่าอะไรจะโจ๊ก
นี่ไง นี่นี่ไง
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยมาดิ โวยบินโอ้ย
แรงไอ้น้อง
กล้วยเจแตก
นี่ดี นี่ไงอุ้ย
จักหลอก
เฮ้ย
แต่เอ้ยไม่รอดแน่
มาเหยไอ้เหี้ย
ให้ขาวๆสดใส ไม่รอดแน่
เอ
คู่นี้มันเดือดเอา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 
อ๋อ
เอา
เอาเอา
เอาไอ้โง่ไอ้โง่
ไอ้เหี้ย
<chuckles>
ไอ้ยาบินแล้วไม่หัวติดสัตว์
ธรรมชาติ
ต้องด่านี้แล้วแหละ
สดใส
เอ้ยมึงจะเลือกด่านนั้นมาทำเหี้ย อ๋อด่าน
ไอ้เจ๋ยด่านนี้ก็ได้อยู่
เฮ้ยไอ้เฟื่อ
อีกแล้วเหรอกูโคตรเกลียดเลยตัวนี้กูเล่นไม่เป็น
แม่งไม่ให้เกียรติ ทำไมกูสุ่มไม่ได้ไอ้ตัวจากไอ้หลัง
มันก็ไม่ได้โคจิจังวะ
ตอนนี้กูไม่ให้เกียรติพวกมึงแน่
เอา
อ๋อ
อ๋อ
เอา
อะ
ข้างล่างไม่มีอะไรนะลงมาทำไม
ตัวไหนตัวกูวะเนี่ย
แต่ ตัวแม่งดับเบิลดำ
เอาแล้วกูแตก เอา
นี่ไง
มึงไหลลงไปอะไรแก
ไม่เก็บ โอ้ย
เอาแล้วเมื่อกี้กูแตก
อะไรมึง ไอ้เจแม่งไม่ให้เกียรติไว้เหี้ย
กูจะชนระบุญกันทำเหี้ยอะไร
มึงไม่ให้เกียรติ
โอ้ย
เออลงไปทั้งคู่
ไอ้
เออลงไปทั้งคู่
โอ้ย
โอ้ย
อ้าอ้า
ลงไปลงไป
อ้า
ไง
นี่ไงฟัน
ไม่
เยี่ยมยิง
ฟันฟัน
โอ้ย
ให้มึงขึ้นเพราะว่ากูไม่ให้เกียรติ
เฮ้ยก็เหลือตัวเดียวแล้วอย่างนั้นเหรอ
เลยอะไรเออโอ้ย
ไม่ให้เกียรติ
มึงตีกันไปเลยก็เหลือตัวเดียว
ไอ้เหี้ยหลังเหลือชีวิตเดียวพี่ดู
<laughs> กูดูกูดูผิดตัว โอ๊ยไอ้เหี้ย
ชีวิตเดียวก็ต้องโดนรังแก
กูไม่ให้เกียรติ เออ
แล้วหลักแกก็โดนพี่ไปสองตัวดุดไป
มาแล้วปืน
กูไม่ให้เกียรติ
ไอ้ควาย
กูไม่ หลบเว้ย ไม่ให้เกียรติ ไม่ให้เกียรติ
โอ้ย
ไม่ให้เกียรติกันพอดี
ไม่ได้เล่นกันเลย
ไม่ให้เกียรติไม่เกียรติ
โอ้
ตามมึงแล้วไอ้หลัง ตามมึงแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเหลือชีวิตเดียว
ตามมึงแล้ว ว้า
ไม่ไงไอ้เหี้ย
เว้ย
สวยไอ้เจอีกทีนี้
ตกแต่เฮ้ย
แม่งตับ
เกี่ยวอะไรกับกูเกี่ยวอะไรกับกูกูเหลือชีวิตเดียวเดี๋ยวมันไม่หนุก
นี่ ฆ่าทิ้งฆ่าทิ้ง
เดี๋ยวไม่หนุก
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย กูไม่ให้เกียรติมันนั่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 น
นี่นี่
มึงดูกูเล่นไม่ให้เกียรตินี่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 เรื่อยเรื่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ให้เกียรติเกินไปพวกมึง โอ้ย
ไม่ให้เกียรติเรื่อยหน้า
โอ้ย
ไม่ให้เกียรติครับไม่ให้เกียรติ
ไปอะไรล่ะ
ไม่ให้เกียรติครับไม่ให้เกียรติ
โอ้ย
เออ
นี่ไง
โอ้ยต้องลุมไอพีแล้ว
รอเหี้ยอะไร
กูบอกกูไม่ให้เกียรติไงไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติ
แต่กูมีปืน
ไอ้
เหี้ยนี่
อืมไอ้เหี้ยไม่โดนแทง
เออ
แทงคอแทงคอแวนแวน ไม่ให้เกียรติ ไอ้เหี้ยไปทาง ไม่ให้เกียรติลงไปไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติ
โอ้ ไม่ได้เล่นกันพอดี
โอ้ย โอ้ยกูดึงชีวิตมานานแล้วนะเนี่ย
นี่ไงลงไป ลงไป
โอ้ยเหี้ยกูตาย
อะไรกันครับเนี่ย
กูไม่ให้ เกียรติ
โอ้ย ตัวเหี้ยเล่นตัวโกกว่า
ว้าก นี่ไง
ไม่ได้ตัวกูตัวกูมันก็โกงแต่กูเล่นไม่เป็น
<laughs>
เฮ้ย กู ไม่ให้เกียรติเอาระเบิด
อ้า ใครเขาวางไว้อย่าให้รู้นะ
นี่แม่ง ตันไว้ชนะ
Seas, oh, you meant the world to me.